เจนนี่ยอมรับแพนิคกลัวมากไม่อยากให้ลูกต้องเจอกับเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องที่เธอเคยจอดดราม่าต่างๆมากมายจนวันนี้มีแต่คนรักและชื่นชมสำหรับ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ปัจจุบันเธอมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว หลายคนชื่นชมการเลี้ยงลูกของเธอล่าสุดเธอเผยในรายการตีท้ายครัวเทปประจำวันที่ สิบ กันยายน หกหก เผยว่าตนนั้นแพนิคมากเป็นคนที่ขี้กลัวมาก ด้วยความที่ชีวิตเจออะไรมาหนักก็กลัวไปหมด ดูเข้มแข็งแต่จริงๆตนกลัวกลัวว่ายูจินจะเป็นแบบตนรักเขามากรักจนขนาดว่าเราอยากให้เขามีความสุข ในชีวิตตนไม่นับตอนมีชื่อเสียงคือทุกข์มาตลอดพูดตรงๆว่าลำบากกลัวว่ายูจินลำบากเหมือนเรา เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คิดวางแผนเตรียมไว้ได้ตนจะทำให้มากที่สุด อีกอย่างที่กลัวคือตอนนี้ปูลูกมาอยู่ในคำว่าคนสาธารณะทีนี้เป็นงานหนักของยิวกับเจนนี่ต้องคุยกันว่าจะสอนเขายังไง ให้เขาเข้าใจความเป็นมนุษย์เป็นคนดังใช่ว่าคนจะชอบเราทุกคนมีคนคอมเมนต์ด่า เราจะสอนให้ลูกปรับด้วยเขาหรือจะสอนให้ลูกไปด่าเขาเราต้องมีวิธีการสอนแล้ว คิดมาเสมอว่าเปลี่ยนคนอื่นไม่มีทางได้ตัวเราเองยังบังคับยากเพระอาชะนั้นบังคับคนอื่นเป็นไปไม่ได้ คิดมาเสมอว่าถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ให้เปลี่ยนที่ตัวเราถ้าโกรธเขาให้จิตใจให้อภัยเขาซะให้ลืมไป ให้เอาใหม่แล้วก็พยายามคิด